ครับคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง ผมเอาแสงสวยๆจากพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน ก็จะรับแนวไม้ แสงสีสวยๆบรรยากาศวังเวงวังเวงนะครับ บรรยากาศหวนให้ลำพึงคิดถึงบ้าน สุดจะหักหักใจ ยาก นัก ที่จะหายคิดถึง คิดถึงคน คิดถึงบ้าน สุดจะเพ้อแสนลำพึง แต่ว่าฉัน นั้นอยู่ห่างไกลจากบ้านแสนอบอุ่น เฝ้าตรากตรำเร่งหาเงิน เพื่อหาทางกลับคืนหวน สุดรันจวนเจ็บปวด ทุกข์ทรมานในหัวใจ